อุ๊ย ยะ สีนี้แจ่มมาก
ข้างตูดเลย เริ่ม
โอ้ยผมเหงาเหลือเกินเตียงอีก2อันไม่มีใครใช้
กู ออกไปบ้าน
แรง go down to old world 2 film something scary เอาให้ถ่ายอะไรก็ได้ที่น่ากลัวใช่ไหม3 upload to SpookTube Spook แล้วก็เป็นไวรัลได้ เฮ้ย ไหวชิว ระยะห่าง เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยเฮ้ย
เสียงดังเวอร์
<chuckles> สวัสดีค่ะ แล้วนี่คือรายการ คนอวดแมว วันนี้นะคะเราจะมาสำรวจพื้นที่ที่เขาได้ยินมาว่า เป็นพื้นที่ร้างนะคะของพื้นที่นี่ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับตากล้อง
เฟรมเรทตก
กิตติมศักดิ์ของเรานะคะ
เนี่ยแบตหมดเร็วมาก
เฮ้ยอันนี้ขึ้นได้ด้วยอะ กระโดดได้ไหม กระโดด
เราต้องอะไรที่มันช็อตเด็ด
เฮ้ยตัวอะไรข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยออสลามเหรอมาเดเอ้ย
เอามาดิ อ้าว
ชุดโต
<chuckles> เฮ้ย เฮ้ย โดนสอง
ไปกู
Content Warning ค่ะ วันนี้ถ่ายวิดีโอไปเอาไปลง SpookTube ทำให้เป็นไวรัล แนวไหนดีวะ แกมันเป็นแนวไหนวะ
แนวนอนแนวนอน
แนวนอน <chuckles> เฮ้ย ใครโยน ใครโยน กูโยนเอง
อ่า
เมื่อกี้โยนไฟฉายลงมา เฮ้ย ไฟฉายไฟฉาย
ไม่ใช่ แบตกล้องหมดเร็วมากแม่
แบตกล้องหมดแล้วเหรอ
ไปดิ ไปดิพิธีกรอะไปดิจะได้อัด
อ่ะไปไปไป
ไหนพูดบรรยายบรรยาย
ช่วยกันดูสิคะคุณตากล้อง เกมมาเล่นกี่คน เกมเล่นได้4คนค่ะ ตอนนี้มีอยู่2คน แบตไฟฉายหมด ไม่เป็นไรมี2อัน เกือบตาย ตายแล้วอ่ะ ฮัลโหล เหมือนเขาจะไม่ได้ยินเรานะ โอ้โห แล้วเขากลับมาคนเดียวครับทีนี้ เกมนี้179บาทนะคะทุกคน ฮัลโหล
เนี่ย มาดูมัน
ตาย
<laughs> กูเห็นตัวอะไรไม่รู้กระโดดเข้าไปในห้องแล้ว
โดนมันอัด 2 รอบเลยไม่รู้ อะไรนะ
<laughs> กูก็เลยวิ่งกูก็เลยกลับยานเพราะกูดูทรงแล้วไม่น่ารอดกูเห็นตัวอะไรไม่รู้กระโดดตามหลังเข้าไปแต่เสียดายแบตก็หมดก็เลยถ่ายไม่ทัน
อันนี้เป็นคลิปที่เราถ่ายได้
นั่ง
ได้ยินเสียงเกมไหมทุกคน
เนี่ยแบตหมดเร็วมากช่วยกูก่อน
I love it when Baigon talk เอ้ยว่ะนี่ใครในช่องแชทปะคะเฮ้ยแล้วยอดวิวเรา300 300วิว
มันกากอยู่
เฮ้ยอ่ะ
กินน้ำ
เกมนี้เล่นได้4 คนนะอ่ะใช่ เช้าแล้ว เออเอ้ยเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยอะ ช่วยด้วย จริงๆมันก็ไม่หมุนหรอกเราทำเสียงเอา เรามาที่โลกเก่าเพื่อสำรวจ
อีสลาม
คอนเทนต์ผีสิง โอหังแน่จริงก็เข้ามาฉันไม่กลัวหรอกว่าแกจะเป็นใครอ่ะ ฉันต้องมาที่นี่เพื่อทำคอนเทนต์ออกมาอารยา แล้วไม่รู้ตัวอะไรมันตีเราด้วยนะต้องกลับไปแก้แค้นคืน เฮ้ย เฮ้ยนั่นอะไร นั่นอะไร
ไหน
เลเซอร์เหรอนี่คือเลเซอร์ใช่ไหม โอ้โหแล้วเพลงบิวโคตร ลองไปแตะดูไหม เพื่อคอนเทนต์
lightsaber เหรอ
เพื่อคอนเทนต์เราไม่กลัวอยู่แล้ว
เอ้ยผมเป็นคนถือกล้องคุณเหรอ ไปคุยกับล่าผมม่วงเตะ
กูจะบ้าตาย
โอ้ย
เออแล้วเขาต้องสำรวจคนเดียวนะเพราะว่าเราตายไปแล้วเก็บอันนั้นด้วย
นี่ตัวอะไรอ่ะ
เก็บไฟฉาย
คุณจะต่อยกับผมเหรอ แต่ผมไม่สู้นะ
ตัวอะไรอ่ะ นี่คืออะไรทุเรียนเหรอ โอ๊ย
โอ๊ย พี่คุณทำแบบนี้นี่ไม่ได้นะ
กลับไหมกลับไหม
เนี่ยวิ่งดีว่าเรา
อุ้ยสุดยอด ทำไมเราตายทุกรอบเลยวะทุกคน
ดู
3,000 วิวเมื่อไหร่ก็จะชนะแต่ว่าตอนเนี้ยเราได้แค่370ที่ฉันตายนี่มันจะได้คอนเทนต์ไหม แล้วยอดวิวเราพุ่งปี๊ดเลยเมื่อกี้
จะต่อยกับผมเหรอ ทำอะไรอ่ะ เอ้ยหมา
เฮ้ยมันเห่าด้วย
ไม่ใช่หมาแบบนี้นี่ไม่ได้
ฟิล VTuber ที่แบบว่าลองดีอ่ะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าแกจะมีความสุขและ ตอนนี้ได้ 1,000 ต้อง
ได้100
มันเหลืออีกวันเดียวปะ โอ้โหถ้านอนแบบกินที่เพื่อนมากอะ ภาพตัดแล้วกลับมาได้
ตรงอีนี่ซาวเพเยอร์
ซาวเพเยอร์ เว้ยมีโดรนมาส่งของด้วย เออแล้วโยนอย่างนี้ของไม่แตกได้ไง นี่เพลงเหมือนเพลงหมอลำ กดซาวเปิดข่าวเออพูดเลย
ไม่มีสคริปต์เรื่องบท ข่าวด่วนนะคะ
ข่าวด่วนจบข่าว ปลดแล้วไป
โอเค
ไบก้อนปัดเกาเหลาหกเต็มโต๊ะ <clears throat> ยังมีอะไรอีกไหมไอที่มันเป็นมีมข่าวอะเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงประตูเสียงประตู
อ๋อเสียงประตูเสียงประตู
ใจเย็นดิคุณ ถ้าผมตายเนี่ยคุณห้ามตายนะก็แบบ
เอ้ยไม่รอดนะคุณ งั้นผมอัดเลยแล้วกัน
รู้ สภาพนะ อัดเลยมาดิมาดิอัดดิ
เออคนละอัดคนละอัด
คนละอัดต่อ
เดี๋ยวนักข่าวกับตากล้องจะตีกันแล้ว
โย่เฮ้ยมาเดะ มาเดะมา
ไหนไหน
ระเบิด
ระเบิดเหรอ ชิบหายแล้วแล้วตัวอะไรอะ ไม่นะเพื่อน เพื่อนเอ๋ยเพื่อนเจอตัวอะไรแล้วฉันจะออกไปทางไหนอะไปค่ะและนี่คือ วินาทีชีวิตของดิฉันเองค่ะ ไปกลับกลับกลับมีอะไรปะมีอะไรให้ถ่ายปะ เฮ้ยอย่าอะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไร ช่วยด้วย ไป กลับ ดรอปคิว
ใช่ drop เลย
กลับแล้ว
ใช่แล้วก็รอมันเปลี่ยนเป็นแผ่น
อ๋อนี่คือทีมตัดต่อเอ้าเฮ้ยได้เร็วมากอะ เออไอเนี้ยไอนี่ใช่ไหมมันก่อขาฉันอยู่ มันเดินไม่ถนัดอะ
ใช่มันเกาะยาวเลย
ไอ้นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
พยาธิ
เขาบอกว่าที่ฉันตามช่องนี้ก็เพราะว่าทำให้ฉันมีรู้สึกปลอดภัยนะ
ไม่รู้ กูไม่ปลอดภัย
เออรู้สึกแต่กูไม่ปลอดภัยอะมึง คนดูช่องนี้มันอำมหิตปะ
เราไงอ่ะ
No one like your video โอ้ยหูแรงมากรู้สึกว่าหน้านี้มันไม่เป็นมงคลว่ะต้องใช้สีแดงแม่งเลย ไปละ เป็นไงเออ แมปใหม่เหรออ้าวเฮ้ยมีแมปใหม่ด้วยเหรอ
ใช่เออมา
สวัสดีค่ะนี่คือประเทศแห่งหนึ่งที่เกิดการล่มสลายมาก่อนนะคะผู้คนล้มตายแล้วก็ทรัพยากรสูญหายจากการเกิดระเบิดและนี่คือรายการไก่ก้อนค่ะไปค่ะ เฮ้ยนั่นอะไรแดง
ไหน
ๆไม่มีว่ะไม่มี
เฮ้ยน่า
นี่ไงนี่ไง
ตรงนั้นอะ
เฮ้ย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 
ไหนอะ
มันเสียงตืดเข้ามา
ไหนอะ
ไม่รู้มันอยู่ข้างหลังแล้วมั้งอันนี้อะไรวะแกน่ากลัวอะอ๋อนี่คือไอ้นั่นไงเคยเห็นไหมรถไต่ถังอะ <laughs>
เออไม่ได้
บุญบั้งไฟเดือนหก กลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
เออเดี๋ยวมันคืออะไรอะ
นี่อะไรแดงๆอะไรแดงๆนี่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 
ไหน
นี่นั่นนั่นนั่น
โอ้คืออะไรน่าสนใจมาก
แดงๆ น่ามันมาแล้วมันมาแล้วแกมันมาแล้ว
ตัวอะไรอะ
ไม่รู้อะเฮ้ยมันยิงมันยิง
ไอ้ยะ เออไม่ชิดอะ
ตายไหมตายไหม
อ๋อมัน อ่า ผมน่าจะไม่รอดแล้วนะ
เฮ้ยเชี่ยแล้ว กูหลบเลยกูหลบเลย จุกจุก ชิบหายแล้วชิบหายชิบหาย กล้องกล้องเอากล้องมา ปล่อยกูไป โอ้ย ไม่โดน ตอนนี้เหลือเราคนเดียวแล้วอ่ะทุกคนเอ้ากล้องไม่อยู่ มันตายตรงไหนนะลืมเอานี่ไงนี่ไง ทุกคนคะตอนนี้เราเหลือแค่เราคนเดียวแล้วนะคะทุกคนคะกำลังใจให้ด้วยนะคะ เออเนี่ยยานอยู่นี่ เย้เรารอดชีวิตว่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห จุกเมื่อกี้คือทำเอาเกือบไม่รอดเลยนะเมื่อกี้ ยอดวิวพุ่งเร็วมากนะตอนนี้
ไม่รู้ว่าต่อจากนี้เราจะมีชีวิตรอดต่อไปได้ยังไง
ตอนนี้เราอยากได้ยอดวิวประมาณ 1,000 พันกว่า
ให้รายการไกล ตัวอะไรอะ ไอ้ยะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่ชิด
แล้วมันยิง
ผมน่าจะไม่รอดแล้วนะฮะ
เฮ้ยเชี่ยแล้ว กูหลบเลย แล้วตายจริงครับคนนี้ เราได้โอ้โหไม่ถึงพันนะ ทำไมอ่ะเสี่ยงตายนะเว้ยตื่นแล้ว เช้าแล้ว ส่องกระจกสิ เฮ้ยวันนี้เราก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะ ไปสำรวจแมปปะ เออ เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ
ไปสำรวจร้านขายหมวกสิ
ได้ไปสำรวจร้านขายหมวกคือวันๆเราไม่มีอะไรทำแล้วอะเอ้ยนี่มีโต๊ะนั่งเล่นด้วยนั่งโต๊ะปิกนิกบ้านเรา ลงมาเลยยากจะบอกเลยว่าทิ่มหน้า
เดี๋ยวมาดูคลิปที่ถ่ายไปไม่ได้ไอ้เครื่องมันไม่เปิด
อ้าว
แต่ว่านั่งยานไปกลับอะนั่งยานไปกลับ
อ๋อมันต้องไป โอเคโอเคโอเค
ขึ้นยาน ดูสิ เฮ้ยนี่
<laughs> ลายแผ่นลายแผ่นอยู่ เฮ้ยนานจังอะ
ช้าเกิน
อ้าว Walk Week ปะเนี่ยอันนี้
จริงเหรอ
Walk Week ปะ
ไม่ใช่มันค้าง มันค้างปะถ่ายแต่อยู่บ้าน
<chuckles>